มันจะเป็นยังไงเมื่อคุณเนี่ยมีพลังของปีศาจ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก156ไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Witch Part 1 กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับมันเนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นที่เด็กหญิง8ขวบคนหนึ่งที่ตอนนี้ตามเนื้อตัวของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดและเธอเนี่ยก็กำลังวิ่งหนีซมซานจากการไล่ล่าของคนกลุ่มหนึ่งและเธอเนี่ยก็ได้เข้าไปในป่าจนสามารถรอดพ้นสายตาของพวกที่ตามมาได้ แต่ทว่าเด็กชายที่ตามเธอมาด้วยเขาเนี่ยกลับถูกจับกลับไป โดยดร.แบ็คเขาเนี่ยก็ได้สั่งให้รายงานต่อสำนักงานใหญ่ว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยถูกปลดแล้วแต่เธอเนี่ยก็ยังสั่งให้คุณชเวออกตามหาตัวเด็กหญิงต่อไป และตัวของเด็กหญิงเธอเนี่ยก็ได้วิ่งหนีไปเรื่อยๆจนเธอเนี่ยไปสลบอยู่ที่หน้าฟาร์มของครอบครัวกู โดยสองสามีภรรยาพวกเขาเนี่ยก็ได้ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ก่อนจะรับเลี้ยงดูเธอเป็นลูกบุญธรรม และต่อจากนั้นวันเวลาเนี่ยก็ได้ผ่านล่วงเลยไปอีก10 ปีครับและตอนนี้เด็กหญิงคนนั้นเธอเนี่ยก็ได้เติบโตขึ้นเป็นสาวน้อยที่ชื่อว่ากูจายุน และวันนี้เธอเนี่ยก็ได้เอารถของพ่อขับออกไปโดยที่เธอเนี่ยก็ไม่มีใบขับขี่เพื่อที่เธอเนี่ยจะไปซื้ออาหารวัวกลับมาเพราะว่าพ่อเนี่ยไม่สบายอย่างหนักทำให้เธอเนี่ยต้องทำหน้าที่นี้แทนส่วนแม่ของเธอนั้นตอนนี้เนี่ยก็เริ่มหลงๆลืมๆแล้วทำให้ตัวของกูจายุนเธอเนี่ยจะต้องกลายเป็นเสาหลักของบ้าน แล้วเมื่อถึงตอนเย็นพวกเขาเนี่ยก็ได้นั่งกินข้าวเย็นพร้อมดูข่าวนักพันธุศาสตร์เนี่ยถูกฆาตกรรม โดยที่ตอนนี้สถานการณ์ที่ฟาร์มเนี่ยก็ไม่ค่อยสู้ดีนักเพราะราคาปศุสัตว์เนี่ยลดลงเรื่อยๆ และอาหารวัวที่จายุนไปเอากลับมาเธอเนี่ยก็ติดเงินที่ร้านเอาไว้ โดยฝ่ายผู้เป็นพ่อเขาเนี่ยก็คิดว่าจะต้องขายวัวไปอีกสัก 2-3 ตัว และหลังจากนั้นจายุนเนี่ยก็ได้ไปอาบน้ำและในขณะที่เธอเนี่ยกำลังเช็ดตัวอยู่ จู่ๆเธอเนี่ยก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมาแวบหนึ่งและมันเนี่ยก็ได้หายไป และหลังจากอาการครั้งนั้นจายุนเนี่ยก็ได้ใช้ชีวิตตามปกติเรื่อยมาครับ และต่อจากนั้นในวันวันหนึ่งโดมยองฮีเพื่อนรักของจายุนเขาเนี่ยก็คิดว่าจายุนควรไปสมัครออดิชั่นร้องเพลงเพื่อว่าจะช่วยฟาร์มและพ่อของเธอได้ทำให้จายุนเนี่ยก็เลยคิดว่าจะลองดู โดยตัวของจายุนนั้นเธอเนี่ยก็เป็นคนที่เรียนเก่งมากๆเลยครับและเธอเนี่ยก็เรียนได้ที่หนึ่งของโรงเรียนโดยตลอด และเธอเนี่ยยังสามารถออดิชั่นร้องเพลงผ่านอีกด้วยก่อนที่เธอเนี่ยจะแสดงความสามารถพิเศษที่เหมือนมายากลเล็กๆให้กรรมการดู และนั่นก็ทำให้พ่อกับแม่ของจายุนเนี่ยไม่ค่อยสบายใจนัก และในวันนี้โดมยองฮีที่อาสาเป็นผู้จัดการเพื่อส่วนแบ่งรางวัลก็ได้มานั่งดูเทปออดิชั่นที่บ้านของจายุนและเขาเนี่ยก็ไม่ยอมกลับบ้านตัวเองสักทีก่อนจะขอนอนที่นี่ ทำให้จายุนเนี่ยก็เลยบอกพ่อแม่ว่าถ้าเธอเนี่ยสามารถเข้าถึงรอบรองได้เธอเนี่ยก็จะได้รางวัล30 ล้านวอนแล้วและเธอเนี่ยจะอยู่กับพ่อแม่แล้วก็จะไม่ไปไหนแน่นอน และหลังจากที่จายุนเนี่ยพูดคุยกับพ่อแม่เสร็จแล้วนะครับเธอเนี่ยก็ได้ขอตัวไปเข้านอน โดยในคืนนั้นจายุนเนี่ยก็ได้มีอาการปวดหัวกำเริบขึ้นมาอีกแล้วโดยครั้งนี้เนี่ยก็ปวดมากกว่าครั้งก่อนด้วย และหลังเลิกเรียนในวันต่อมาจายุนและมยองฮีพวกเขาเนี่ยก็ได้รีบวิ่งไปขึ้นรถไฟไปโซลเพราะวันนี้นะครับมีถ่ายทอดสด และในขณะที่พวกเขาเนี่ยอยู่บนรถไฟผู้ชายแปลกหน้าที่นั่งตรงข้ามพวกเธอก็ได้เข้ามาทักทายกูจายุนก่อนจะบอกว่าเขาเนี่ยรู้จักเธอดีและการที่มีชื่อเรียกมันเนี่ยก็ดีกว่าเรียกด้วยหมายเลขเยอะเลย และพอพูดเสร็จเขาเนี่ยก็ได้ยื่นมือเข้ามาหาเธอและจายุนเนี่ยก็ได้น้ำตาไหลออกมา และจังหวะนั้นมยองฮีเนี่ยก็รีบตะโกนโวยวายเพราะเธอเนี่ยคิดว่าเขาจะทำร้ายจายุน ก่อนที่ชายคนนั้นจะลุกเดินออกไป โดยชายแปลกหน้าก็ได้ฆ่าคนที่เดินชนเขาบนรถไฟและก็โยนศพออกนอกรถไฟที่กำลังวิ่งอยู่ด้วย และต่อจากนั้นเมื่อพวกของจายุนเนี่ยได้เดินทางมาถึงที่หมายแล้วมยองฮีนะครับก็ได้รีบพาจายุนเนี่ยไปที่สถานีโทรทัศน์ โดยจายุนเนี่ยก็ได้ขึ้นไปร้องเพลงในรายการสดที่ถูกถ่ายทอดสดไปทั่ว ทำให้ฝ่ายดร.แบ็คและคุณชเวที่ตามล่าเธอก็ได้เห็นเธอในโทรทัศน์เข้า และตัวของกูจายุนเธอเนี่ยก็ได้ผ่านเข้ารอบ4คนสุดท้ายด้วยคะแนนโหวตแบบท่วมท้น และในขณะที่จายุนกับมยองฮีกำลังจะไปขึ้นรถไฟกลับบ้านจายุนเนี่ยก็ได้ปวดหัวจี๊ดขึ้นมาและเธอเนี่ยก็เลือดกำเดาไหลขึ้นมาเสียก่อนทำให้เธอเนี่ยก็เลยไปหาหมอและหมอเนี่ยก็วินิจฉัยว่าเธอเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงอีก 2-3 เดือนเท่านั้น และหมอเนี่ยก็อยากให้จายุนรีบบอกกับพ่อแม่เพราะการรักษาที่ถูกต้องต้องใช้วิธีการปลูกถ่ายไขกระดูกจากพ่อแม่แท้ๆและมันเนี่ยก็เป็นวิธีเดียวเท่านั้น โดยหลังจากที่จายุนเนี่ยหาหมอเสร็จแล้วนะครับจายุนเนี่ยก็ได้ออกมาบอกมายองฮีว่าให้พวกเราเนี่ยกลับแท็กซี่กันดีกว่า และในขณะที่พวกเธอเนี่ยยืนเรียกรถอยู่ริมถนนนั้นก็ได้มีกลุ่มชายหลายคนเนี่ยจอดรถก่อนจะพยายามจะให้จายุนเนี่ยขึ้นรถไปด้วยกัน แต่มายองฮีเนี่ยก็สามารถเรียกแท็กซี่ได้เสียก่อนทำให้ทั้งคู่เนี่ยจึงรีบขึ้นแท็กซี่ไป แต่พวกเธอเนี่ยก็ยังต้องไปรอต่อรถเมล์กลับบ้านอีก และในระหว่างที่รอมยองฮีเนี่ยก็ได้เดินไปเข้าห้องน้ำ และจู่ๆชายแปลกหน้าคนเดิมบนรถไฟก็ได้มาจอดรถเทียบจายุนที่ยืนรออยู่และเขาเนี่ยก็บอกว่าเห็นรถเมล์คันหนึ่งยางแบนอยู่และน่าจะเป็นคันที่เธอเนี่ยต้องขึ้นแน่ๆและก็ยังบอกให้เธอเนี่ยรีบกลับบ้านอีกทำให้ฝ่ายจายุนเนี่ยก็เลยเริ่มรู้สึกเป็นห่วงพ่อแม่ของตัวเองขึ้นมาเธอนะครับจึงรีบวิ่งออกไปที่ป้ายแท็กซี่แล้วก็ตะโกนบอกมายองฮีว่าให้โทรหาพ่อที่เป็นตำรวจแล้วก็ให้ไปที่บ้านครอบครัวของเธอเดี๋ยวนี้เลย และหลังจากบอกมายองฮีเสร็จพวกจายุนเนี่ยก็รีบขึ้นแท็กซี่เพื่อจะกลับมาที่บ้านโดยด่วนเลยครับ และตอนนั้นชายแปลกหน้าเนี่ยก็ได้ขับรถมาจอดอยู่ที่หน้าฟาร์มแล้วแต่ทว่าพ่อของมายองฮีกับเจ้าหน้าที่โดก็ได้ขับรถมาพอดีพวกเขาจึงลงมาเคาะรถถามชายแปลกหน้า แล้วฝ่ายจายุนกับมายองฮีที่นั่งแท็กซี่กลับมาถึงแล้วแต่ก็เห็นพ่อของมายองฮีจายุนเนี่ยก็เลยรีบวิ่งเข้าบ้านและพ่อของทั้งคู่เนี่ยก็กำลังนั่งเล่นหมากรุกกันในความมืดพอฝนตกและไฟฟ้าเนี่ยจึงดับและก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น โดยก่อนกลับพ่อของมยองฮีเนี่ยก็บอกจายุนว่าพวกที่มาก่อนหน้าเป็นคนอเมริกันที่ดูแปลกๆทำให้จายุนเนี่ยก็เลยบอกว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะจำคนผิดแล้วก็คิดว่าเธอเนี่ยเป็นคนอื่น โดยพวกชายแปลกหน้าพวกนั้นนะครับพวกมันเนี่ยก็ได้ไปฆ่านักวิจัยด้านพันธุศาสตร์ระดับชาติแล้วก็ครอบครัวของนักวิจัย โดยมีข่าวออกมาว่าพวกเขาเนี่ยถูกพบเป็นศพอยู่ในกองเพลิง โดยฝ่ายดร.แบ็กที่นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่กับคุณชเวเธอเนี่ยก็ได้ย้ายไปสำนักงานใหญ่ก่อนจะบอกให้คุณชเวเนี่ยไปพักผ่อนที่ยุโรปซะแล้วเธอเนี่ยจะหาตำแหน่งในสำนักงานใหญ่ให้เขาเอง ส่วนจายุนนั้นเธอเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่เธอต้องยึดคืนมาให้ได้ แต่คุณชเวก็บอกว่าจายุนเนี่ยคือปีศาจร้ายและเธอเนี่ยก็เกินกำลังควบคุมของดร.แบ็กไปแล้วและก็ไม่ควรปล่อยให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อ และต่อจากนั้นหนังเนี่ยก็จะตัดภาพกลับไปที่จายุนและมยองฮีครับที่ตอนนี้พวกเธอเนี่ยกำลังนั่งกินข้าวกับพ่อแม่ โดยแม่ของจายุนเธอเนี่ยก็ได้ถามหาจายุนทั้งที่เธอเนี่ยก็นั่งอยู่ที่โต๊ะด้วยกันแต่แม่เนี่ยกลับจำเธอไม่ได้ ทำให้พ่อเนี่ยจึงต้องพาแม่ไปพักผ่อนก่อนและจายุนเนี่ยก็ได้ยินแม่คุยกับพ่อถึงเรื่องที่ตอนเด็กๆเธอเนี่ยรวบรวมข้อมูลบ้านเด็กกำพร้าเหมือนเธอเนี่ยกำลังตามหาพ่อแม่แท้ๆอยู่ โดยในคืนนั้นนะครับจายุนเนี่ยก็ได้เห็นภาพตัวเองตอนเธอเด็กๆและตอนนั้นเนี่ยก็มีคนถูกยิงโดยตัวของเธอเนี่ยก็เต็มไปด้วยเลือด ทำให้จายุนเนี่ยจึงตื่นขึ้นและเธอเนี่ยก็ปวดหัวจี๊ดขึ้นมาในทันทีเลยครับทำให้เธอเนี่ยนอนบิดไปมาด้วยความเจ็บปวด โดยมยองฮีที่ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำมยองฮีเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย โดยในจังหวะนั้นตัวของจายุนเธอเนี่ยก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนอกห้องครับทำให้เธอเนี่ยก็เลยรีบลุกออกไป และข้างนอกนั่นก็มีผู้ชายชุดดำอยู่ในบ้านหลายคน โดยตัวของมยองฮีก็ได้ถูกจับเอามีดจ่อคอไว้อยู่ส่วนตัวเธอเองก็ถูกปืนจ่อหัวอยู่เช่นกัน และชายคนหนึ่งในนั้นก็ได้ถามจายุนว่าเธอเนี่ยจะจำได้มากขึ้นไหมหากเขาเรียกเธอว่าแม่มดน้อย และเขาเนี่ยก็เกือบตายด้วยน้ำมือเธอมาแล้วและไม่มีทางที่เขาเนี่ยจะจำคนผิดอย่างแน่นอน โดยตัวของเขานะครับก็ได้ขู่จะฆ่ามายองฮีหากจายุนเนี่ยพิสูจน์ไม่ได้ว่าเธอเนี่ยไม่ใช่คนที่เขาตามหาอยู่ และจู่ๆในตอนนั้นจายุนเนี่ยก็เหมือนกลายเป็นอีกคนเธอเนี่ยว่องไวและก็ฆ่าชายชุดดำตายทุกคน โดยมายองฮีนะครับที่เห็นเหตุการณ์อยู่แบบนั้นเธอเนี่ยก็เลยถอยห่างจากจายุนด้วยความกลัว และตอนนั้นเองชายแปลกหน้าคนเดิมก็ได้เดินเข้ามาในบ้านและเขาเนี่ยขู่จะฆ่าคนในเมืองที่จายุนรู้จักทั้งหมดหากเธอเนี่ยไม่ยอมไปกับพวกเขาและเขาเนี่ยจะช่วยฟื้นความจำให้เธอเอง และฝ่ายมายองฮีเธอเนี่ยก็ไม่อยากให้จายุนไป แต่สุดท้ายจายุนเนี่ยก็ต้องขึ้นรถไปกับเขา โดยหลังจากที่จายุนเนี่ยได้ขึ้นรถมาแล้วนะครับจายุนเนี่ยก็ได้ถูกพาไปที่ห้องทดลองและเธอเนี่ยก็ถูกจับให้นั่งอยู่บนเก้าอี้ก่อนจะถูกล็อกมือเอาไว้ โดยหลังจากนั้นดร.แบ็กเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาแล้วก็พูดกับจายุนถึงเรื่องคืนนั้นแต่เธอเนี่ยกลับจำอะไรไม่ได้เลย ทำให้จายุนเนี่ยก็เลยถูกฉีดยาบางอย่างเข้าที่หลังคอทำให้เธอเนี่ยเห็นภาพตัวเองตอนเด็กที่กำลังถูกทดลองอะไรบางอย่าง โดยดร.แบ็กเนี่ยก็ได้บอกว่าจายุนเนี่ยแตกต่างและก็พิเศษกว่าเด็กคนอื่นๆจนสำนักงานใหญ่เนี่ยเริ่มกลัวเพราะว่าไม่มีอะไรเนี่ยจะควบคุมพลังที่โดดเด่นอย่างเธอได้ และนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยถูกสั่งให้กำจัดพวกเธอให้หมด แต่ทว่าดร.แบ็กเนี่ยก็ลั่นไกใส่ผลงานของตัวเองไม่ลงและเธอเนี่ยก็ชะล่าใจ โดยในคืนนั้นทุกคนที่ขวางทางจายุนไม่มีใครเหลือรอดสักรายเลยครับ และดร.แบ็กเนี่ยก็หาเธอเจอจากสิ่งที่เธอแสดงในรายการสดที่ทำให้ไมค์ลอยได้ นั่นเนี่ยจึงพิสูจน์ตัวตนของเธอแล้ว และในขณะที่ด็อกเตอร์เนี่ยกำลังอธิบายอยู่นั้นดร.แบ็กเนี่ยก็ได้เห็นจายุนปวดหัวอย่างหนักจนเหมือนตาเธอเนี่ยจะถลนออกมา โดยตอนนี้อาการข้างเคียงจากการทดลองเนี่ยก็มาถึงขีดสุดแล้วหากจายุนเนี่ยไม่ได้รับการรักษาเธอเนี่ยจะมีเลือดออกจากทั่วทั้งร่างกายและเธอเนี่ยจะต้องตายในที่สุด โดยในตอนนี้จายุนเนี่ยก็เริ่มมีเลือดออกจากปากแล้วทำให้เธอเนี่ยก็เลยโดนฉีดยาเข้าไปอีก1เข็มครับและเข็มนี้จะทำให้เธอเนี่ยใช้พลังไปได้อย่างน้อยอีก1เดือน โดยหลังจากนั้นหากไม่ได้รับการฉีดยาอีกอาการของเธอเนี่ยก็จะหนักขึ้นอย่างก้าวกระโดด และหลังจากที่ได้ยาไปจายุนเนี่ยก็เริ่มใช้พลังของเธอก่อนจะค่อยๆฆ่าคนเฝ้าไปทีละคน และเธอเนี่ยก็ได้เข้ามาถึงตัวดร.แบ็คทั้งฝ้าเพดานแล้ว โดยความจริงเธอเนี่ยรู้และจำได้ทุกอย่างโดยทั้งหมดนี่เนี่ยก็คือแผนการของจายุนนั่นเอง และหลังจากที่จายุนเนี่ยเข้ามาถึงตัวของด็อกเตอร์ได้แล้วจายุนเนี่ยก็ได้ยิงเข้าที่ขาของดร.แบ็คครับเพื่อที่เธอเนี่ยจะขู่เอายา โดยเธอเนี่ยก็ได้ต่อสู้กับชายแปลกหน้าคนหนึ่งซึ่งนั่นเนี่ยก็คือเด็กทดลอง และราวกับว่าเขาเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ไม่ว่าจายุนเนี่ยจะทำร้ายยังไงชายคนนั้นเนี่ยก็เหมือนไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลยทำให้ฝ่ายจายุนเธอเนี่ยก็เลยกำลังจะเล็งปืนไปที่หัวของเขา แต่จังหวะนั้นคุณชเวเนี่ยก็ได้เข้ามายิงที่ไหล่เธอเสียก่อนเพราะว่าเด็กทดลองเนี่ยจะตายได้หากถูกกำจัดเข้าที่หัวเท่านั้น และตอนนี้ดร.แบ็กเนี่ยก็ได้ถูกคุณชเวยิงแต่จายุนเนี่ยก็ได้เข้ามาหักคอคุณชเวตายและเธอเนี่ยก็ฆ่าทุกคนรวมทั้งชายแปลกหน้าด้วย ก่อนที่เธอจะขับรถออกมาพร้อมกับเสียงตึกทดลองที่ระเบิดขึ้น โดยหลังจากเหตุการณ์นั้นจายุนเนี่ยก็ได้กลับมาหาพ่อที่เฝ้าแม่อยู่ที่โรงพยาบาลครับและเธอเนี่ยก็ได้เอายาที่ได้มาเพื่อให้พ่อเนี่ยให้แม่ใช้เดือนละหลอดส่วนตัวเองเนี่ยก็เก็บไว้เพียงแค่2หลอดเท่านั้นก่อนที่เธอจะเดินจากไปและเธอเนี่ยก็ได้บอกกับพ่อว่ายังไงสักวันหนึ่งเธอเนี่ยก็จะต้องกลับมา ก่อนที่เธอเนี่ยจะไปลามายองฮีและเธอเนี่ยก็เดินหายตัวไป และหลังจากที่หายตัวไป หลังจากนั้นอีก 3 เดือนต่อมา จายุนเนี่ยก็ได้ไปปรากฏตัวขึ้น และเธอเนี่ยก็ได้ไปหาน้องสาวฝาแฝดของดรแบ็ก โดยเธอเนี่ยก็เอายาให้จายุนเพิ่ม และก็มีเด็กสาวคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาใกล้จายุน และเธอคนนั้นก็เป็นลูกสาวของดรแบ็ก และเรื่องราวเนี่ยก็จบลงที่จายุนเนี่ยขู่จะฆ่าเด็กสาวคนนั้น หากเธอเนี่ยแตะต้องตัวจายุน ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง The Witch Part 1 โดยผมเนี่ยก็คิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังแนวพลังวิเศษที่บู๊ล้างผลาญได้มันอีกเรื่องเลยครับ โดยตัวของจายุนเอง เธอนี่ก็ไม่ได้อ่อนแอ แล้วก็ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอ แล้วก็คนที่เธอรัก ถึงแม้ว่าตัวของเธอเนี่ยจะต้องแลกกับอะไรก็ตาม โดยหนังเรื่องนี้นะครับก็มีภาคต่อกันด้วย ถ้าใครอยากให้ทำก็บอกคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ โดยในส่วนของเรื่องคะแนน หนังเรื่องนี้นะครับก็ทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ 7.1 เต็ม 10 คะแนนครับ ส่วนใน Wanna Tell Score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ 7.3 เต็ม 10 คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือที่ตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram กันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกัน หรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหน หรือว่าซีรีส์เรื่องไหนเนี่ยมาให้พวกผมสปอย เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจ ลิงก์กลุ่ม และก็ลิงก์ IG ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือจะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกัน และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้ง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 เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา I WANNA TELL เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ